ปรับเสียงอย่างละเอียดด้วย 215 215 EQ ที่ทำให้เสียงคมชัดและซับวูฟเฟอร์ที่เพิ่มความลึก สวัสดีครับ แนะนำอุปกรณ์ EQ ปรับเสียงครับผม DBX 215 EQ 215 Sub เป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับการปรับแต่งเสียงในระบบเสียงของคุณ ด้วยฟังก์ชัน และการปรับแต่งเสียงที่หลากหลาย นอกจากนี้ยังมี Output Subwoofer ที่มีคุณภาพ ราคาลดเหลือเพียง 3,363 บาทเท่านั้น มีคุณสมบัติที่น่าสนใจ เช่น Input Impedance 22 Output Impedance 2000 และ Frequency Response 20 Hz 20 kHz 0 12 dB ทำให้เป็นเครื่องที่ให้ประสิทธิภาพสูงในการปรับแต่งเสียงของคุณ รับรองคุณภาพเสียงดีที่สุด สินค้านี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการปรับแต่งเสียงในการใช้งานเชิงมืออาชีพ หรือในการใช้งานทั่วไปในบ้านหรือสถานที่ต่างๆ ที่ต้องการเสียงที่คมชัด และมีความเป็นมาตรฐานสูง อีกทั้งยังเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าด้านราคาเมื่อเทียบกับคุณภาพของเสียงที่ได้รับในการใช้งานแต่ละครั้ง ด้วยความสะดวกและความมั่นใจในคุณภาพของสินค้าที่ได้รับจากแบรนด์ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้ว ขอขอบคุณครับ